เอาละครับ ก็จากที่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ได้ประกาศในคลิปรีวิว Sakura Beach ไปนะครับ ว่าวันเนี้ยจะมาประกาศผลนะครับ ก็หลังจากที่ผมสังเกตการณ์นะครับ โดยตอนนี้เนี่ยเลยวันกำหนดการก็คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์มาแล้วตั้งวันหนึ่งนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยคลิปนี้ทำตอนวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ ก็ยังว่าแหละฮะกิจกรรมมันก็ยังว่าแหละมันไม่ใช่เกมใหญ่นะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่นะครับ แต่ครับมีผู้กล้าเข้ามาร่วมสนุก Comment นะครับถึง 2 คนนะครับงั้นล่ะโคตรเยอะใช่ไหมล่ะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ 2 คนก็แจกนะครับ มาไหนๆก็เข้าร่วมกิจกรรมแล้วนะครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนถึง 1,500 Subscribe นะครับ ส่วนคนที่เขินอายหรือไม่อยากได้นะครับ ก็ครบ 5,000 เมื่อไหร่เรามาเจอกันอีกทีแล้วกันนะครับ ย้ำนะครับว่าครบ 5,000 นะครับ อีกนานนะฮะ ครั้งนั้นจะเป็นเกมอะไรก็เข้ามากันอีกทีนะฮะ โอเค โดยประกาศจะประกาศง่ายๆเลยนะครับ โดยผมเนี่ยจะเอาโปรแกรมสุ่มนะครับ มาสุ่มชื่อ 2 คนนี้นะฮะ แต่ว่าผู้แข่งขันมันน้อยไปนะครับ มีแค่ 2 คน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราจะสุ่มกันนะครับ ใครได้ 3 แต้มก่อน ก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ ซึ่งในนี้ผลอยู่ในมือผมแล้วนะครับ ผมขอสัญญาว่าด้วยเกียรติของลูกเสือนะครับ พูดเลยนะครับว่าไอการสุ่มที่ออกมาเนี่ย คือมันเป็นผลที่ออกมาจริงๆครับ จากโปรแกรมสุ่มนะครับ ผมสัญญาและสาบานได้นะครับ ไม่มีการโกงใดทั้งสิ้นนะฮะ ก็ผลออกมาตามนี้ครับผมนะครับ คนแรกนะครับผมก็คือแบบจะเห็นเป็นเครื่องหมาย question mark นะครับ ก็คือชื่ออะไรนะ น้องจิรเมธหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ไม่รู้ว่าน้องหรือพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ได้เกมนี้ไปนะครับ ด้วยคะแนน 3-1 นะครับ เยอะไปไหนวะเนี่ย <laughs> 3-1 เลยนะฮะ ส่วนคุณวิวนะครับ คุณวิวฟุตก็ขอเสียใจด้วยนะครับ ที่ไม่ได้เกมนี้ไปนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับผมสำหรับผู้ที่ได้คะแนนเสียงสุ่มนะครับ เพียงแค่1คะแนนนี้เราก็ยังมีเกมผีน่ากลัวอย่าง Despair แจกให้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรอีกนะครับ <laughs> มีแค่นี้แล้วกันนะครับ ส่วนก็ต้องขอแสดงความดีใจกับคุณจิรเมธด้วยนะครับจำชื่อถูกปะเนี่ยไม่รู้นะกันนะครับ ก็กติกาในการรับเกมผมง่ายๆนะผมมารับเกมก่อนวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับ โดยผมจะโดยไม่ได้ผมจะส่งให้นะครับ โดยมี 2 เส้นทางคือ 1 นะผมเอาชื่อ Steam มาให้ผมนะครับ แล้วผมจะส่งเกมไปให้นะครับ แต่ท้ายที่สุดนะครับ ถ้าไม่อยากจะเสียเพราะว่าเวลาเอาชื่อ Steam มาเนี่ยมันจะมีปัญหานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะ add กันไม่ค่อยได้นะครับ ให้นำเอาเป็นอีเมลนะครับที่เชื่อมต่อ Steam มาดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะส่งทาง Steam ให้แล้วกันนะครับ ทางอีเมลไม่ทาง Steam นะครับผมมี2ทางเลือกให้เลือกนะครับ อยากสะดวกก็เอาอีเมลที่เชื่อมกับ Steam มานะครับ ถ้าไม่อยากสะดวกก็เอาชื่อ Steam มานะครับ โอเค ก็ไม่มีแล้วมากผมมาประกาศผลแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณ2คนนี้จริงๆครับที่ร่วมกิจกรรมกันนะครับผม ส่วนคนอื่นที่เขินนะครับ ที่ยอดวิวมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับสำหรับผมนะฮะ ยอดวิวก็ สำหรับคลิปนั้นก็ถือว่าค่อนข้างจะ เยอะในระดับหนึ่งนะครับ มีคนไลค์ตั้ง4คน <laughs> ตั้ง4คนนะครับคลิปนั้น แต่กลับมีคน Comment แค่2คนนะครับ ไม่เป็นไรครับผมครั้งหน้าเราค่อยมาแจกกันใหม่นะครับ อย่าลืมนะฮะ 5,000 sub เราจะแจกใหม่นะครับ 5,000 นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ รออีกประมาณ ผมถ้าผมคาดเดานะครับ รออีกประมาณสัก 20 ปีนะครับ จะได้แจกนะครับ ถึงตอนนั้นก็ปิดช่องหนีไปแล้วนะครับ โอเค ก็ขอบคุณ2คนนี้จริงของที่ร่วมกิจกรรมนะครับ อย่าลืมนะฮะ อีเมลที่เชื่อมกับ Steam หรือไม่ก็ชื่อ Steam มาเลยนะครับ โอเค นี่ลาไปก่อนผมเจอกันใหม่สำหรับครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า